บ้านประชานิมิตร หมู่ 4 ตำบลกาหลง อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เป็นชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากตัวอำเภอ ระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่เทือกเขาสูง มีภูเขาล้อมรอบหมู่บ้าน มีทรัพยากรธรรมชาติด้านป่าไม้และสัตว์ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีลำคลองและลำธารเล็กๆไหลผ่าน เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำการเกษตร ทำสวน เช่น สวนยางพารา สวนผลไม้ ทุเรียน ลองกอง เงาะ มังคุด และอื่นๆ อีกมากมาย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักประวัติความเป็นมาของบ้านประชานิมิตรกันก่อนเลยค่ะ จากอดีตพื้นที่บ้านประชานิมิตร เดิมทีชื่อหมู่บ้านสายบน ซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ จัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2515 โดยนิคมพัฒนาตนเองภาคใต้6กือลอง อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ในขณะนั้นพื้นที่ของเขตตำบลกาหลงพื้นที่นี้มีชื่อเรียกว่า ป่าปริญญอ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2522 ได้มีการแยกการปกครองออกจากนิคมพัฒนาภาคใต้6กือลอง มาเป็นนิคมสร้างตนเองศรีสาคร จึงได้จัดสรรที่ดินแก่สมาชิกคนละ 18 ไร่ จัดเป็นสองฝั่ง ถนนอยู่ตรงกลาง ที่ตั้งของหมู่บ้านประชากรได้รับการจัดสรรที่ดินเป็นที่อยู่อาศัยคนละ2ไร่ อยู่รวมกันในที่ลุ่มน้ำ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ ต่อมาได้แยกการปกครองเป็นหมู่บ้าน2หมู่บ้าน คือหมู่ที่ 3 บ้านสายบน และหมู่ที่ 4 บ้านประชานิมิตร และสำหรับหมู่บ้านประชานิมิตร แยกเป็นชุมชนเล็กๆ อีก 3 ชุมชน คือ 1 ชุมชนบ้านประชานิมิตร ซึ่งตามคำบอกเล่าของคนในชุมชน ว่านายกลายแดงรักเป็นผู้ตั้งชื่อหมู่บ้าน โดยความหมายของชื่อหมู่บ้าน ซึ่งมาจากชาวบ้านที่เป็นประชาชนได้มาพบกัน มีมิตรหมายอันดีต่อกัน 2. ชุมชนบ้านสันคีรี โดยมีนายอั้นเมธา เป็นผู้ตั้งชื่อสันคีรี มาจากสันเขาสันกาลาคีรี และอาศัยอยู่บริเวณภูเขาที่สูงกว่าชุมชนอื่น 3. ชุมชนบ้านโคกโพสันติ ซึ่งประชากรส่วนใหญ่มาจากอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี เข้ามาอยู่อย่างสันติ ก็เลยเรียกชื่อว่าโคกโพสันติ บ้านประชานิมิตร ชุมชนที่มีความเข้มแข็ง มีความสามัคคีกัน สมาชิกในชุมชนดำรงชีวิตเพื่อการเลี้ยงชีพ ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาตั้งแต่บรรพบุรุษ สิ่งที่สำคัญก็คือความพอเพียงในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็นเงื่อนไขพื้นฐานที่ทำให้คนในชุมชน สามารถพึ่งตนเอง และดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีศักดิ์ศรี มีความสามารถในการควบคุมและจัดการปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตนเอง พร้อมกับส่งเสริมให้คนในชุมชนมีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญา มีความรอบคอบ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลง อย่างรวดเร็วกว้างขวาง ทางด้านวัตถุสังคม สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี และวัฒนธรรมจากโลกภายนอก ตลอดจนที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทุกมิติได้เป็นอย่างดี การสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การปลูกพืชผักสวนครัว ของครัวเรือนในหมู่บ้าน มากกว่า 10 ชนิด ครัวเรือนในหมู่บ้านมีการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อบริโภค เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงปลา มีกลุ่มแปรรูปอาหารได้แก่ กลุ่มเครื่องแกง โดยรับซื้อวัตถุดิบภายในหมู่บ้าน แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ได้แก่ สตอดอง ส้มแขก ไข่เค็ม หน่อไม้ การคั่วกาแฟ การทำหมากแห้งหรือผ่าหมาก กวนทุเรียน ทุเรียนทอด แปรรูปสมุนไพร ได้แก่ ชาดอกกาแฟ ชาดอกมะลิ ชาดอกเก๊กฮวย ชาดาวอินคา ชาเปลือกมังคุด นอกจากชาวบ้านจะปลูกพืชผักในบริเวณบ้านของตนเองแล้ว บ้านประชานิมิตรยังมีพื้นที่ที่เป็นคลังอาหารชุมชน โดยใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ คือ สวนยางเฉลิมพระเกียรติ ปลูกยางและพืชผักที่สามารถให้ชาวบ้านเก็บกินได้ในระยะยาว โดยพืชที่ปลูกร่วมกัน ได้แก่ ผักเหลียง พริกกะเหรี่ยง ผักหวานป่า เป็นต้น และการปลูกพืชผักบริเวณถนนทั้งสองข้าง การสร้างสิ่งแวดล้อมยั่งยืน ธรรมชาติคือแหล่งกำเนิดที่เป็นที่พึ่งพิงของทุกชีวิตบนโลก และทรัพยากรธรรมชาติ ก็เปรียบเป็นสมบัติล้ำค่าของมนุษย์ แต่ยิ่งเกิดการพัฒนาเศรษฐกิจมากขึ้นเท่าไหร่ ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น เรานำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ จนหลงลืมไปว่ามันมีความหมด ลดน้อย หรือเสื่อมโทรมได้ มนุษย์ทุกคนมีส่วนในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทุกคนที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ซึ่งเราควรจะเริ่มต้นจากการปลูกฝังความคิดที่ถูกต้องก่อน ครัวเรือนในหมู่บ้านประชานิมิตรทุกครัวเรือนได้มีการคัดแยกขยะ และมีการจัดบ้านเรือนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน โดยคัดแยกขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะเปียกได้แก่เศษอาหาร ใบไม้ นำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ เปลือกไข่ในการคัดแยกเศษอาหาร นำไปโรยรอบๆต้นกล้า เพื่อป้องกันหอยทาก ขยะแห้งได้แก่ พวกขวดแก้ว ขวดพลาสติก กล่องกระดาษ นำไปขายให้กับกลุ่มเยาวชนที่รับซื้อในหมู่บ้าน สำหรับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ คือการใช้ทรัพยากรที่มีประสิทธิภาพ ได้ประโยชน์สูงสุด ในขณะเดียวกันนั้นต้องเกิดมลพิษที่น้อยที่สุดด้วย เพื่อให้มีทรัพยากรธรรมชาติใช้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับทุกคนในครัวเรือน และในระดับชุมชน คือการป้องกันไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย การเฝ้าระวังการทิ้งขยะ สิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำ คูคลอง การจัดทำแนวป้องกันไฟป่าเป็นต้น มีการจัดสวัสดิการชุมชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ได้แก่ การมอบเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าไม้ยืนต้น เพื่อปลูกป่าชุมชน ป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง การมอบเมล็ดพันธุ์ปอเทือง แจกวิธีการทำปุ๋ยไส้เดือน การทำน้ำ EM บ้านประชานิมิตรเป็นชุมชนที่ส่งเสริมด้านศาสนา การเข้าวัดทำบุญ การเข้ามัสยิดไปละหมาด เอกลักษณ์ด้านภาษาที่พูดคือภาษาใต้ ภาษามาลายูท้องถิ่น ประเพณีชิงเปรต การชิงเปรตเป็นประเพณีต่อเนื่อง ในเทศกาลเดือน10ของชาวไทย ที่นับถือศาสนาพุทธ โดยจัดในวัดทุกวัด ในวันแรม 14 ค่ำ หรือ 15 ค่ำเดือน 10 โดยทำร้านจัดสำรับอาหารคาวหวาน ไปวางเพื่ออุทิศส่วนกุศล ไปให้เปรตชน ปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ประเพณีบังสุกุลบัว การทำบุญระลึกถึงญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ประเพณีลากพระหรือชักพระ วันออกพรรษา1วัน ตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน 11 พุทธศาสนิกชน จะพร้อมใจกันอาราธนาพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนบุษบกที่วางอยู่เหนือรถหรือล้อเลื่อน แล้วแห่แหนชักลากไปตามถนน ซึ่งจะไปรวมกันณจุดที่นัดหมายประเพณีการกินเหนียว การสุนัต วันฮารีรายอ วันอาซูรอ และเทศกาลทำบุญตามวันสำคัญต่างๆ วันขึ้นปีใหม่ วันอาบน้ำผู้สูงอายุ วันลอยกระทงเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ชาวบ้านร่วมกันทำอย่างพร้อมเพรียง คือกิจกรรมจิตอาสา นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพในทุกๆวัน การเต้นแอโรบิก การแข่งขันกีฬาชุมชน มีกิจกรรมจัดสวัสดิการชุมชน ได้แก่ การมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนยากจน ค่ารักษาพยาบาล การมอบถุงยังชีพ การเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง สำหรับกลุ่มอาชีพชุมชนที่มีการรวมตัวกันในการจัดตั้งกลุ่มสัมมาชีพชุมชนในหมู่บ้าน ได้แก่ กลุ่มกาแฟอาราบิก้า กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้า กลุ่มไม้ตัดดอก กลุ่มอาชีพผ่าหมาก กลุ่มเครื่องแกง โดยได้เข้าจดทะเบียนเป็นกลุ่มอาชีพผลิตภัณฑ์ชุมชน และลงทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอศรีสาคร อยู่ในกลุ่มปรับตัวสู่การพัฒนากลุ่มดี โดยได้นำผลผลิตในชุมชนไปจำหน่ายที่ร้านค้าประชารัฐในหมู่บ้าน ตลาดนัดชุมชน หน้าที่ทำการกลุ่มออมทรัพย์ จำหน่ายในทุกวันจันทร์ ตลาดหน้าอำเภอศรีสาคร ทางเพจสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook ไลน์หมู่บ้าน ด้านการบริหารจัดการชุมชน มีการจัดแผนพัฒนาชุมชน แผนพัฒนาหมู่บ้าน และสามารถนำไปปฏิบัติจริง โดยมีโครงการที่หมู่บ้านทำเอง ได้แก่ การทำฝายชะลอน้ำ การทำปุ๋ยหมักเพื่อแบ่งปัน โครงการปลูกผักสวนครัว ปุ๋ยมูลไส้เดือน ภายใต้หมู่บ้านประชานิมิตร ได้มีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าจำนวน 3 ศูนย์ คือศูนย์การเรียนรู้ไร่ทองผาภูมิ ศูนย์เรียนรู้สวนแก้วนำ ศูนย์เรียนรู้ไร่เพชรภูผา
ครับกับผมนายสุกิจกองขวัญนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านประชานิมิตรนะครับแล้วก็ เป็นประธานศูนย์เรียนรู้นะครับไร่ทองผาภูมิสำหรับบ้านประชานิมิตรนะครับเราขับเคลื่อนนะครับโครงการ เศรษฐกิจพอเพียงมาตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับตั้งแต่ปี 55 นะครับได้กำหนดเป็นเรียกว่าเป็นข้อตกลงนะครับของชาวบ้านนะครับที่ให้ นะครับให้เรา ได้ทำกิจกรรมร่วมกันก็คือการปลูกผักสวนครัวนะครับรั้วกินได้นะครับ แล้วก็ศูนย์เรียนรู้ไร่ทองผาภูมินะครับเราก็เป็นศูนย์ หลักของในหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับเพราะว่าจะส่งเสริมให้ พี่น้องชาวบ้านนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับ เพื่อเอามูลของสัตว์นะครับทำเป็นปุ๋ย นะครับที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์นะครับแล้วก็ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับเพื่อ นะครับเราก็มีน้ำหมักชีวภาพด้วยนะครับเพื่อได้นำปุ๋ยตัวนี้เอาไปใช้ในครัวเรือนนะครับแล้วก็สามารถ ลดรายจ่ายนะครับให้กับ พี่น้องในหมู่บ้านได้นะครับ
สวัสดีครับผมนายอำพรแก้วนำครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำสามอาชีพชุมชนครับผมในฐานะผู้นำสามอาชีพก็อยากจะบอกว่าผมได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ มาระยะประมาณสัก5-6 ปีเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเราอยากคิดว่าเพื่อนเขาต้องมีไอ้นู่นเราต้องมีไอ้นู่นเพื่อนเขาสร้างอันนี้เราต้องสร้างอันนี้ไม่ใช่เราต้องเริ่มจากที่ว่า พริกหนึ่งต้นตะไคร้หนึ่งกอ กลาหนึ่งกอ จากที่ว่าหนึ่งกอพรุ่งนี้ก็เริ่มเป็นสองกอมันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะว่านั่นเป็นความที่ว่า ยั่งยืนในระดับครอบครัวต่อไปครับผมคำว่าแบ่งปันนี่มันหลายคำว่าแบ่งปัน แบ่งปันความรู้แบ่งปันอาหารสิ่งที่เราปลูก แบ่งปันปันพืชปันผักที่ว่าให้เขานำไปปลูกแล้วก็แบ่งปันแบบไหนแบ่งปันตัวนี้ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าดีที่สุดแบ่งปันด้วยสายตาเวลาเขาจะผ่านสวนครั้งแรกเขาจะมองสังเกตว่า ทำไมสวนนี้ทำแบบนี้ทำไมสวนนี้ต้องปลูกอันนี้ นั่นคือเป็นสิ่งที่ว่าแบ่งปันตั้งสายตาผมคิดว่าตัวนี้จะได้ดีที่สุดพอวันหนึ่งเพราะว่าเราทำขึ้นมาจนเห็นแบบนี้เขาพอโอ้เขาปลูกข้าวโพดเขาได้เก็บข้าวโพดว่าทุเรียนเราจะโต ปลูกอย่างอื่นได้ปลูกมะนาวได้ นี่คือเป็นสิ่งที่ว่าคำว่าแบ่งปันผมคิดว่าตัวนี้มันใช้ได้ดีที่สุดครับผม
ครับสวัสดีครับชื่อเอกพลเพชรพวงนะครับชื่อเล่นชื่ออุ้ยนะครับ เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้ ไร่เพชรภูผานะครับเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์และสมุนไพรบ้านประชานิมิตรนะครับแล้วก็เป็น หัวหน้า ประธานสพกเครือข่ายของทุเรียนแปลงใหญ่นะครับแล้วก็มีบทบาทในการเป็นวิทยากรนะครับในด้านของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็เป็นวิทยากร เรื่องของการทำทุเรียนคุณภาพครับในปัจจุบันนะครับผมก็ทำอาชีพหลักก็คือในเรื่องของการทำทุเรียนนะครับแล้วก็ไร่ ผสมผสานนะครับก็แบ่งเป็นทุเรียนเนี่ยทำอยู่ประมาณ20กว่าไร่นะครับแล้วก็เป็นพืชผสมผสานเนี่ยอีกประมาณ10ไร่นะครับก็ขอฝากไว้นะครับว่า บ้านประชานิมิตรนะครับเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่มากนะครับ ผู้คนเนี่ยให้ความร่วมมือกันดีมากนะครับ ใครที่ต้องการมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับพวกเรายินดีต้อนรับนะครับ ได้มาสัมผัสกับ ผลไม้นะครับหลากหลายชนิดนะครับพืชผักที่ปลูกเองนะครับ สัตว์ที่เลี้ยงเองนะครับอาหารสดๆนะครับก็ขอเชิญมาได้นะครับที่บ้านประชานิมิตรครับ
มาจากแหลกๆกันปาที่ปลูกมากตำแดนถึงกะตีนี่พอปลูกถึงกะพอมากเป็นโลกะเดิมตั้มปีแดกกันได้5,000 บาทจ้ะเพราะมันเป็นดีๆแต่นะถึงก็พอว่าปีที่สองมันได้เบอร์นา ถึงพอปีที่สามมันได้ไปจ้องเบิ้นว่าพอปีที่สี่นั่นขึ้นตามเบิ้นว่าเลยดีหลกเพราะว่ามันดีตรงนี้ ที่ว่าได้เรา ไม่คาด เกลือป้ามากกวนเดียนตั้มตั้งเป้ใหญ่ได้เป็นเบียร์ ปลูกปักปลูกแตงกวาปลูกลูกตัวกีมินอะไรนี่ ทำหมดเลยถึงไปใกล้ที่ลาดนัด คือไปใกล้ที่ลาดนัดวันจันทร์นั่นนะได้ที่หนึ่ง300 400 200ก็แล้วแต่ได้ถือกับข้าวแกเนี่ยแต่ถ้าเหนื่อยมาเหนื่อยลูกเออ
ด้วยวิถีปฏิบัติในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในสภาพแวดล้อมของสังคม ในระดับครัวเรือน ระดับหมู่บ้านและชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง มีกระบวนการในการเรียนรู้ และการจัดการความรู้ร่วมกัน เพื่อเป็นแบบอย่างของคนในชุมชน มีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ภายในชุมชน บนพื้นฐานการเคารพความหลากหลาย ทางวัฒนธรรม นำไปสู่การอยู่รวมกันอย่างสันติสุข เพิ่มพูนความสัมพันธ์ใกล้ชิดทางสังคมระหว่างผู้คนทั้งภายในและภายนอกชุมชน อย่างอยู่เย็นและเป็นสุข